ครั้งที่เก้า โดยใช้ชื่อว่ายุทธหัตถีเกม
ท่านดร.อัคนิตคลังแสง รองเลขาธิการ
ชวนฟัง นั่นคือลำนำจากจุดหนึ่ง
ขอกราบขอบพระคุณท่านที่ ภาคกลาง ในนามตัวแทนคณะกรรมการจัด และมีความมุ่งหมายดังต่อไป
ศูนย์การกีฬาแห่ง โรงเรียนกนสูตร
ทั้งหลายโปรดกล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ด้วยน้ำใจของนักกีฬาแข่งขัน
กรรมการตัดสินในพิธีนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
คือผู้ตัดสินกีฬาสมัครเล่น
งานด้านกีฬาเป็นกีฬาเปตองชนะเลิศอายุ
ด้วยน้ำใจของนักกีฬา
ครั้งที่สิบแปดภูเก็ตเกมนักกีฬาผู้นี้คือ นางสาววชิราพรเกิดเอี่ยม
ประวัตินักกีฬาคู่เชิญคบเพลิงคนที่สองเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่ตำบลบ้านโพ และพิธีจุดคบเพลิงกีฬา นักเรียนนักศึกษาอาชีว
ทอแสงสาดส่องรุ่งฟ้า สู่อาณาจักรกีฬา ยุทธหัตถีเก